นายะรอสามะค่ะอยู่หมู่สองตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาอบรมไข่เค็มค่ะได้ประโยชน์มาก ที่ ทำเองกินเองไม่ต้องซื้อและไข่เค็ม เลี้ยงเป็ดเองได้ความรู้ทำแล้วก็ถ้าเหลือกินก็ขายได้ ขายคน คนมาซื้อที่บ้าน อ่าสามสามลูกสี่ลูกห้าลูกเป็นนั้นแหละถ้าขายหกเจ็ดบาทค่ะถ้าไข่ออกเยอะก็ทำเยอะไข่ออกน้อยก็ทำน้อยทำต่อค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียง เขาสอนให้เรา ทำที่ที่ได้มีก็ทำ
ครับ สวัสดีครับ ผมรอสลามะโซ เขาสอนเรื่องการทำไข่เค็ม แล้วไข่เค็มแบบน้ำ แบบดินสอพอง ได้รับประโยชน์ใน การทำกินเอง หลังจากอบรมเสร็จแล้วก็ทำอยู่ครับ ดีที่ได้อบรม ได้มีความรู้ในการทำไข่เค็มครับ ในอนาคต ก็จะทำไข่เค็มต่อครับ เอารายได้เสริม พอดีเลี้ยงเป็ดด้วย เลี้ยงเป็ดไม่กี่ตัว พอที่เสร็จที่เหลือกินก็ขายครับ
ค่ะหนูคอซาโนะกาฮงค่ะ มีประโยชน์มากค่ะ ก็ได้ความรู้ได้ไปบอกเพื่อน ก็เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายค่ะ ก็เอาไปต่อยอดได้ ที่เราเหลือกินค่ะ เอาไปตั้งขายได้ค่ะ ก็ทำไข่ ไข่เค็มดินสอพองนั้นแล้วก็ ทำแบบน้ำก็ได้ ใส่ดอกอัญชันแบบสมุนไพร ใส่ใบเตยนะได้ค่ะ ที่บ้านก็ ปลูกผัก เลี้ยงเป็ดเออ แล้วก็หลังจากเป็ดที่ไข่เป็ดที่เหลือกินก็เอาไปทำไข่เค็ม ได้ ต่อยอดได้ตั้งขายร้านชำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อซิตีฮาริมไซซิงค่ะ สอนเรื่องการทำไข่เค็มค่ะ มีประโยชน์มากค่ะ ก็เวลาเรากินไม่หมดนะคะ เราก็ทำ ไข่เค็มต่อ แล้วก็ได้กิน ได้เก็บไปนานๆค่ะ ก็ได้ทำต่อค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่ สานต่อ ก็นอกจากหลังจากนี้เราก็ทำเป็นอาชีพเสริมค่ะ ส่วนเป็นเป็นรายได้เสริม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนริยาสาและเป็นตัวแทนของ การทำปลาส้มของหมู่สี่ค่ะ ประโยชน์ของการทำปลาส้มใช่ไหมคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำปลาส้มของหมู่สี่แล้วก็จะแลกเปลี่ยนของ ของแต่ละหมู่บ้านด้วยค่ะว่าวิธีการทำแบบไหนค่ะ แล้วก็มาปรับปรุงของเราว่าอะไรที่เราทำแล้วไม่ ไม่สมดุลพอแล้วก็ มาต่อยอดของหมู่สี่ค่ะ ปลาส้มก็ยังทำอยู่ค่ะ แต่ว่า เพิ่มรายได้ทางการขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไปตั้งตามร้านแถวหมู่บ้านค่ะ มีรายได้เพิ่มต่อเป็นอาทิตย์ ก็สามร้อยบาทต่อต่ออาทิตย์ค่ะ จะทำต่อเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีการตั้งกลุ่มของหมู่สี่ด้วยค่ะ เพื่อต่อยอดให้คนในหมู่บ้านด้วยค่ะ ขอทุนแล้วก็ สถานที่ค่ะ แต่ตอนนี้กำลังทำอยู่ที่อาคารของมัสยิดค่ะ
แผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ